สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์พาชมรถมือสอง คลิปนี้ค่ะน้ำหนึ่งจะพามารับชมกับ Toyota Camry นะคะ ตัวนี้เป็นตัว สองจุดห้า จี ปี สองพันสิบเก้า ใหม่แสนห้า ตัวนี้นะคะเป็นรถแรกเข้าเหมือนกัน ตอนนี้น้ำหนึ่งอยู่ที่โซนช่างของบริษัทเพชรยนต์ อยู่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่ง กรุงเทพ พี่จ๋าวันนี้วันอาทิตย์นะคะ รู้สึกว่าโซนช่างเขาจะเงียบหน่อยใช่ไหม และด้านหน้าค่ะจะเป็นโซนรถพร้อมขายนะคะ อยู่ด้านหน้าอยู่ตรงนี้นะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะเป็นรถที่รถแรกเข้ากำลังรอการเก็บงานรอการปรับสภาพอยู่นะคะ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันค่ะนะคะ ก็คันนี้เป็น Toyota Camry สองจุดห้า จี ปี สองพันสิบเก้า ใหม่แสนห้าตัวนี้นะคะ ออกห้างป้ายแดงอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน เป็น สองจุดห้า จี นะ ถ้าเป็น สองจุดศูนย์ ออกห้างป้ายแดงน่าจะอยู่ที่ประมาณล้านสี่ล้านสี่แสนสี่หมื่นห้าพันไปประมาณนี้นะคะ ตัวนี้นะคะออกห้างป้ายแดง หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน ก็ตัวนี้ประหยัดไปค่อนข้างเยอะเลยนะ ประหยัดไปค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เหลือเพียงแค่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน ค่ะ คันนี้ก็จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย อยู่ประมาณนี้นะคะ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน ก็ประหยัดจากป้ายแดงไปประมาณ แปดแสน เลยนะ ตัวนี้ได้เป็นสีดำมาค่ะ โฉมหน้านะ ตัวนี้ก็จะเป็นโฉมหน้าของตัวปี สองพันสิบเก้า เนาะ เพราะว่าตอนนี้ในปี สองพันยี่สิบห้า นี่เขาจะมี Camry ออกใหม่ป้ายแดงใช่ไหม พี่จ๋าตัวนี้นะคะ เป็นมือสองคัดเกรดสภาพสวยสภาพสมบูรณ์ ใครสนใจรุ่นนี้โฉมปี สองพันสิบเก้า ก็เข้ามาดูสภาพตัวรถได้เข้ามาทดลองขับได้ค่ะ จัดยอดเต็มดันฟรีดาวได้ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนเครื่อง สองจุดห้า ด้วยนะ มีมูลูฟนะคะ หลังคาเปิดได้ด้วย เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพารับชมรอบๆคัน ขออนุญาตนะคะ เดินวนให้รับชมสักหนึ่งรอบก่อนนะคะ นี่ค่ะ สภาพตัวรถนะคะ พี่ขาโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิม ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำเล่มไม่มีชำรุดสูญหาย ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้น การันตีสภาพเดิมเลยใครที่สนใจหรือว่าอยากเข้ามาดูสภาพรถเข้ามาได้เลย เรามีบริการตรวจรถให้ด้วยนะคะ สองร้อยสิบห้า รายการด้วยกันค่ะ เอาละค่ะ มาดูด้านหน้ากันก่อนดีกว่าค่ะ ตัวนี้นะคะ ไฟด้านหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ Daytime Running Light และไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี ค่ะ ได้เซ็นเซอร์ด้านหน้านี่นะคะ เซ็นเซอร์ด้านหน้า โลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจน ป้ายทะเบียน ห้าสองสี่เก้า ฝากระโปรงค่ะพี่จ๋า สามเหลี่ยมคมไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้ม เดี๋ยวเราขัดสีทำสปาทำความสะอาดดูดฝุ่นภายใน เช็ดล้างทำความสะอาดให้อีกทีหนึ่งด้วย ในส่วนของแม็กค่ะพี่จ๋าแม็กตัวนี้จะได้เป็นแม็กสีเงิน เดี๋ยวตรงนี้เก็บขอบแม็กให้นะ เดี๋ยวเก็บขอบแม็กให้ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นยางปี สองพันยี่สิบสาม นะ สัปดาห์ที่ ยี่สิบสาม ซีรีส์ยางนะคะ คันนี้นะคะอยู่ที่ สองสามห้าทับสี่ห้า อาร์ สิบแปด แม็กขอบ สิบแปด นิ้วนะคะ แล้วก็ยางปี สองพัน ยี่สิบสาม พี่จ๋ากระจกมองข้างค่ะ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเดี๋ยวตรงนี้เก็บงานปรับสภาพให้ รถทุกคันเรามีการเก็บงานปรับสภาพให้ทุกคันนะคะ และตรงนี้นะคะ นี่คิ้วขอบนะคะ ได้เป็นขอบโครเมียมนะ นี่โครเมียม อ่านะคะ ดูหรูหรานะคะ ถ้าอยากแบบว่ารถนะคะ สไตล์ผู้บริหารขับรถดูดีนะคะ พี่จ๋าดูมีภูมิฐานต้องแคมรี่นะที่เปิดด้านนอกค่ะ ได้เป็นตัวโครเมียม กระจกเดิมค่ะนะคะ ได้กระจกเดิมด้านข้างเนาะ แล้วก็ตรงนี้นะคะพี่ขาให้ดูสันเหลี่ยมคมด้านข้างไปด้วยนะคะ ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มนะคะ และภายในนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำถุงลมนิรภัยเจ็ดใบค่ะ และตรงนี้ก็ได้เป็นสีสีทองนะคะ ก็เบาะนะคะ ระบายความร้อนได้ดีด้วยนะคะ สัมผัสแบบ soft touch ค่ะ ภายในนะคะได้เป็นสีดำนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็ตกแต่งด้วยลายไม้ แล้วก็ตรงนี้ก็นี่เห็นไหม ลายไม้ไม่พอนะคะ อ่านะ ตรงนี้ก็จะแบบให้อารมณ์เหมือนแบบรถรถยุโรปนะคะ ให้อารมณ์แบบรถยุโรปนี่ค่ะ คอนโซลด้านหน้า พวงมาลัยนะคะ มีฟังก์ชันด้านซ้ายด้านขวา นี่ไฟ ambient light อ่ะก็แบบให้อารมณ์เหมือนรถยุโรปนี่ค่ะ ประตูแผงประตูได้เป็นสีดำนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นวัสดุสีเงิน มีไฟใต้ด้านล่างนะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำตรงนี้ก็เป็นสีดำพี่จ๋าสภาพสวยสมบูรณ์เลยนะคะ เครื่องเสียงรองรับ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ แอร์แยกอิสระซ้ายขวานะคะ Dual Zone มีช่องใส่แก้วน้ำ มี Wireless Charge นะคะ ก็สามารถชาร์จมือถือได้ มีโหมดให้เลือกค่ะ Eco Normal นะคะ Sport นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็มีเบรกโฮนะคะ เป็นเบรกมือ เอ่อ เป็นเบรกไฟฟ้านะคะ เป็นเบรกไฟฟ้านะคะ มี Cruise Control นะคะ เป็นตัวเขาเรียกว่าอะไร ล็อกความเร็วนะคะ นี่มกอยู่ครบชัดเจนค่ะ พี่จ๋าตัวนี้นะคะ ปี สองพันสิบเก้า มกอยู่ครบนะคะ นี่ตัวรถเดี๋ยวฝุ่นเฟิ่นต่างๆ เดี๋ยวเราเก็บงานปรับสภาพให้ ใครสนใจคันนี้ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย อยู่ประมาณนี้ ขอรายรับค่ะนะคะ รายรับอยู่ประมาณ สี่หมื่น ละกัน ขอประมาณนี้นะคะ หรือประมาณ สามหมื่น อ่ะ สามหมื่นเจ็ด สามหมื่นห้า ก็ได้ อ่ะ สามหมื่นห้า ก็ ก็ได้ ถ้าจะออกคนเดียวนะคะพี่จ๋า เพราะว่ารายรับต้องเป็นสองเท่าของค่างวดคันนี้ราย เอ่อ หมื่นสาม สองหมื่นหก ขอรายรับอยู่ประมาณ สามหมื่น ละกัน สามหมื่น ก็ได้ละ ขอรายรับอยู่ประมาณ สามหมื่น นะคะ เป็นเจ้าของแคมรี่คันนี้ได้แล้ว ถ้าแบบ สี่หมื่น ก็คือออกสบายๆเลยคนเดียวนะคะพี่จ๋า ขอรายรับอยู่ประมาณ สามหมื่น ละกัน อ่ะ สามหมื่น เมื่อกี้พูดผิดไปพูดไป สี่หมื่น เลยเนาะ เพราะว่าคันนี้ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หมื่นสามพัน หมื่นสามพัน บวก หมื่นสามพัน เป็น สองหมื่นหกพัน มัน หมื่นสามพัน กว่าๆ หมื่นสามพันห้าร้อย เป็น สองหมื่นหกพัน ขอรายได้อยู่ประมาณ สองหมื่นแปดพัน สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นแปดพัน ถ้า สามหมื่น นี่คือคนเดียวจบ ถ้ารายรับไม่ถึงนี้นะคะ พี่ขาต้องหาคนซื้อกู้ร่วมนะ ถ้าอยากได้ตัว Camry คันนี้นะคะ อ่ะ ดิสเบรกสี่ล้อค่ะ อันนี้คือล้อหลัง นี่ล้อหลังนะคะ แม็กห้ารู รองรับนะคะ อี แปดห้า เก้าห้าเก้าหนึ่ง พี่จ๋า Toyota Camry ใครสนใจก็ทักหาน้ำหนึ่งได้ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม นะ ด้านท้ายได้เซ็นเซอร์ ด้านท้ายเซ็นเซอร์กะระยะ มีกล้องมองหลังขณะถอยจอด อันนี้จะเป็นกุญแจของเขา ท้าย Camry สามารถเปิดจากรีโมทก็ได้ เปิดด้านหน้าก็ได้ หรือเปิดจากด้านหลังเองเลยก็ได้ค่ะ นี่คือห้องเก็บสัมภาระคือกว้างจริงๆ คือเป็นรถดูมีภูมิฐานค่ะ Camry ไม่ต้องพูดถึง ออปชั่นให้มาครบอยู่แล้วในเรื่องของความสะดวกสบายความปลอดภัยนะคะ ขึ้นชื่อว่า Camry นะคะ เป็นรถแบบว่าออกแนว luxury นะคะ นี่ ตัวนี้ก็มียางอะไหล่อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรง เราก็ใส่ให้ครบเลยนะคะ ไฟเบรกดวงที่สาม ระบบไล่ฝ้าค่ะ อ่า นี่ค่ะ กล้องมองหลังขณะถอยจอดนะคะ ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้เลย ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ค่ะ แม็กขอบ สิบแปด นิ้วนะคะ ที่เปิดด้านหน้าได้เป็น เอ่อ ที่เปิดด้านนอกได้เป็นโครเมียมค่ะ กระจกเดิมนะคะ พี่จ๋า นะ ตัวนี้นะคะ ได้แอร์หลังนะ ได้แอร์หลังมา แล้วตัวนี้ก็มี เอ่อ ช่องใส่แก้วน้ำ ช่องวาง ช่องเท้า เท้าแขนนะคะ อ่า เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า นี่ค่ะ นี่ก็มีช่องตรงนี้ อ่ะ ทำไมมาอยู่ตรงนี้ล่ะ ตัวนี้นะคะ Toyota Camry สองจุดห้า จี เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน ปี สองพันสิบเก้า ไมล์แสนห้า นี่ค่ะ ภายในกว้างนั่งสบาย Camry นะคะ เอ่อ ด้านหลังเนี่ย คือเหมือนเขาทำให้แบบเหมาะสำหรับคนนั่งมากๆเลยนะคะ คันนี้นะคะ ด้านหลังนั่งสบายไม่เมื่อย เดินทางต่างจังหวัดได้สบายๆเลยนะ ม่านด้านข้างค่ะ มีซ้ายขวาเลยนะ แล้วก็ส่วนด้านหลังจะเป็นม่านไฟฟ้านะคะ เป็นม่านไฟฟ้า อ่ะ มาดูด้านข้างสันเหลี่ยมคมนะคะ พวงมาลัยมีฟังก์ชันด้านซ้ายด้านขวา ได้เป็นปุ่ม push start นะ เป็นปุ่ม push start แล้วก็นี่มีช่องใส่แก้วน้ำนะ นี่ค่ะ คันนี้นะคะ สองจุดห้า จี เป็น แปด สปีดนะ ใหม่แสนห้า ถ้าเป็น สองจุดศูนย์ จะเป็น หก สปีดนะคะ อ่า เป็นเกียร์เนาะ แล้วก็พวงมาลัยมีฟังก์ชัน มี Paddle Shift ค่ะ สามารถเล่นเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้ มี Cruise Control ค่ะนะคะ ก็ล็อกความเร็วนะคะ รุ่นนี้จะไม่ได้มี Engine Start Stop นะคะ เหมือน เอ่อ เป็นแบบเหมือนตัด ตัดกำลังเครื่องยนต์อ่ะ อันนั้นจะเป็น สองจุดศูนย์ จี นะ ตัวนี้จะมี เอ่อ นี่ค่ะ อันนี้คือเปิดท้ายด้านหลังนะคะ น้ำมันเนาะ นะ เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องด้านหน้าไว้ เป็นปุ่ม Push Start กระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้ามี Memory Seat ให้นะคะ ก็คือความจำของเบาะ แอร์ค่ะ Dual Zone ค่ะแยกอิสระซ้ายขวาเหยียบเบรกกดปุ่ม Start นิดนึง ให้ดูเรือนไมล์นะคะ เรือนไมล์นี่ อ่ะเหมือนกันเลย เห็นไหม ดูแบบเป็น สาม ดี สาม มิติ นี่ค่ะ อ่ะอันนี้เราเปิด เปิด เปิดประตูไว้ รถรุ่นใหม่นะคะ อันนี้แอร์แยกอิสระซ้ายขวานะคะ เป็น Dual Zone ตัวนี้เขาจะมีการเตือนเห็นไหม ประตูเปิดแรงดันลมยางต่ำนี่ อันนี้คือลมลมยางนะคะ เตือนขึ้นลมยางเดี๋ยวต้องไปดูในส่วนของลมยางนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะ อ่าเขาก็จะมีลูกเล่น มีลูกเล่นนะคะ อ่า Blind Spot Monitor ต่างๆ อ๋อ ท้าย ท้ายเราไม่ได้ปิดหรอ หรือเราปิดไม่แน่น เดี๋ยวไปปิดท้ายสักนิดหนึ่ง อ๋อ ไม่ใช่ท้ายสิ ฝากระโปรงด้านหน้า เราเปิดกระโปรงด้านหน้านะ เดี๋ยวเราไปดูกระโปรง ฝากระโปรงด้านหน้ากันไปดูห้องเครื่องนะคะ แล้วเวลาเราจะเปลี่ยนแบบโหมดหมู่ต่างๆ แล้วคือเราสามารถเปลี่ยนได้จากกดได้จากตัวฝั่งด้านนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันก่อนนะคะ น้ำหนึ่งลืมไป เปิดฝากระโปรงไว้ด้านหน้า พี่จ๋าไปดูฝากระโปรงด้านหน้ากัน ห้องเครื่อง มาดูห้องเครื่อง ก่อนที่จะดูห้องเครื่องนี่ค่ะ กระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไร ลดการเกาะตัวของหยดน้ำนะคะ กระจกมองข้าง อ่ะ ขี้ฝุ่นไม่ขี้ฝุ่นอ่ะ ดูสิเนี่ย รอยต่างๆ มาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันดีกว่า ภาษีพรบเรามีการต่อให้ มีการตรวจสภาพตัวรถให้นะคะ อ่ะ ฝากระโปรงก็เป็นโช้คเนาะ ห้องเครื่องด้านหน้าค่ะ แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรง สภาพเดิมสวยมากๆ คำเตือนค่ะ มกนะคะ เมื่อกี้อยู่ด้านข้างเนาะ อันนี้ข้อควรระวังค่ะ ตัวน็อตค่ะพี่จ๋า ให้ดูสภาพตัวน็อตใกล้ๆ สนใจทักเข้ามาได้เลย ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม กับ Toyota Camry คันนี้นะคะ สภาพสวยการันตีโครงสร้างเดิม ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ นี่ เบ้าโช้คนะคะ ตัวน็อตต่างๆ ห้องเครื่องสภาพสวย สมบูรณ์ สนใจยังไงทักมากับ Toyota Camry สองจุดห้า จี ปี สองพันสิบเก้า ไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน โล ออกห้างป้ายแดงล้านห้าแปดแสน หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน ตัวนี้นะคะ เหลือเพียงแค่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย อยู่ประมาณนี้ผ่อนเริ่มต้นนะคะ ขอรายรับอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น ละกันนะคะ คนเดียวจบ พี่จ๋าตัวนี้ได้เป็นสีดำโฉมปี สองพันสิบเก้า มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน ไม่ว่าคุณอยู่ภาคเหนืออีสานใต้นะคะ ไม่ว่าอยู่จังหวัดอะไรก็แล้วแต่เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่ มีบริการส่งรถสไลด์ให้ด้วยค่ะ มาลองลองขับได้ มาทดลองขับได้ค่ะ ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่ง กรุงเทพค่ะ แถวมินบุรีนะคะ หรือว่าโทรเข้ามาได้เลยที่ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนค่ะ พี่ๆค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับน้ำหนึ่งด้วย คุณจะได้ไม่พลาดรถสวยๆที่น้ำหนึ่งนำมาแนะนำให้ทุกๆท่านได้รับชมกันค่ะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ